สวัสดีครับ พวกผมเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านปากห้วยฝางมานำเสนอโครงงานคุณธรรมที่สอดคล้องตามคุณธรรมอัตลักษณ์คือ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ และความพอเพียง ซึ่งโรงเรียนของเราได้จัดทำโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน 6 เรื่อง ดังนี้
1. โครงงานคุณธรรมระดับชั้นอนุบาล 1-3 ชื่อโครงงานเก็บของให้เข้าที่ เก็บดีๆ มีรางวัล บรรลุเป้าหมายร้อยละ 86 2. โครงงานคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชื่อโครงงานแต่งกายดีมีวินัย บรรลุเป้าหมายร้อยละ 93 3. โครงงานคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ชื่อโครงงานรองเท้าเข้าที่ เด็กดีทำได้ บรรลุเป้าหมายร้อยละ 96
4. โครงงานคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชื่อโครงงานยิ้มง่ายไหว้ก่อน บรรลุเป้าหมายร้อยละ 88 5. โครงงานคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ชื่อโครงงาน ห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียน บรรลุเป้าหมายร้อยละ 95 6. โครงงานคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 ชื่อโครงงาน การพูดจาดีมีมารยาทบรรลุเป้าหมายร้อยละ 85
และโครงงานระดับโรงเรียนเรื่องระเบียบแถวดีมีวินัย ใส่ใจความพอเพียง 1. นักเรียนมีคุณธรรม อัตลักษณ์ด้านมีวินัย อยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ 87.50 2. นักเรียนมีคุณธรรมอัตลักษณ์ด้านความรับผิดชอบ อยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ 89.58 3. นักเรียนมีคุณธรรมอัตลักษณ์ด้านความพอเพียง อยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ 100 ครับ